คลิปนี้มารีวิวเลนส์ 24 1.4 G Master เป็นเลนส์ที่ผมได้มาสักระยะหนึ่งแล้วลองเล่นกับมันแล้ว แล้วก็รู้สึกว่า โอ้โห มันเป็นเลนส์ที่แบบสุดยอดจริงๆเลยนะ วันนี้ก็เลยจะมารีวิวแล้วก็แชร์ประสบการณ์ให้ทุกคนฟังนะครับ ว่ามีสาเหตุอะไรที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยต้องซื้อบ้างนะครับผม มาที่อย่างแรกเลยก็คือผมซื้อเลนส์ 24 มาทำไมนะครับ ซึ่งสารภาพตามตรงเลยครับว่าผมไม่เคยคิดจะใช้เลนส์ระยะ 24 เลย ไม่เคยคิดจะใช้เลยครับ เพราะว่าเมื่อก่อนผมถ่ายรูปใช่ไหม ผมจะชอบใช้ระยะ 50 ครับ ถึง 85 35 นี่เอาตรงๆผมยังไม่ชอบเลยนะ ผมยังรู้สึกว่ามันกว้างไป ผมชอบระยะ 50 ระยะ 85 ผมชอบแบบ bokeh ผมชอบการละลายหลังสวยๆอะไรเงี้ย เลยทำให้ผมเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้เจ้าเลนส์มุมกว้างสักเท่าไหร่นะครับ แต่ทีนี้พอผมเริ่มมาถ่ายวิดีโอเนี่ย ผมก็เลยต้องเริ่มเปลี่ยนความคิดแล้วว่า เอ้ย เลนส์ระยะ 55 85 เนี่ยมันถ่ายไม่ได้นะครับ มันก็ต้องการเลนส์ระยะกว้างๆ เช่นแบบ 20 24 อ่ะ ตอนแรกผมก็ใช้ 30 35 ในการถ่ายวิดีโอนะครับ ซึ่งมันก็ยังแคบไปอยู่ ก็อาจจะต้องใช้กว้างกว่านั้น ผมก็เลยซื้อเลนส์ 20 มา ปรากฏว่าผมใช้เลนส์ 20 เนี่ยน้อยมาก ตอนนั้นไม่ค่อยชอบถ่ายวิดีโอไง ชอบถ่ายเป็นรูปภาพนะครับ ก็เลยทำให้ผมดองตู้ยาวเลนส์ระยะ 20 เนี่ย แล้วก็ขายทิ้งไปแล้วนะครับ แต่ทีเนี้ยผมกลับมาทำ YouTube อีกครั้งหนึ่งผมก็เลยตัดสินใจซื้อเจ้าตัวเลนส์ 24 1.4 G Master มานะครับ ก่อนหน้านี้ผมก็ชั่งใจอยู่ว่าระหว่าง 20 กับ 24 เนี่ยผมจะเอาอะไรดีนะครับ ไปดูคลิปเก่าผมก็ได้นะครับ คลิปที่ซื้อ GM ตัวแรกอะไรนะ ดูคลิปนั้นก็ได้นะครับ ซึ่งผมอ่ะไม่เคยคิดจะใช้เลนส์ระยะ 24 ในการถ่ายภาพเลยนะ เพราะคิดว่ามันแบบมันเบลอหลังไม่สวยแล้วมันก็กว้างไป แต่ผมแบบโอ้โหผมปัดความคิดทิ้งออกหมดเลย เพราะว่าระยะ 24 แม่งสุดยอด สุดยอดมาก มันมีข้อดีหลายอย่างมากที่ทำให้รูปภาพของเราเนี่ยออกมาแบบมีความสวย มีความแบบเป็น street มีความแบบถ่ายวิวถ่ายคาเฟ่อะไรเงี้ย อ่ะเดี๋ยวอันนี้มันเกริ่นก่อน เดี๋ยวผมไปในช่วงรีวิวเดี๋ยวผมจะมาพูดข้อดีของมันอีกที ระยะ 24 เนี่ยครับ เวลาถ่ายภาพนิ่งเนี่ยมันทำให้ถ่ายง่ายมากยิ่งขึ้นนะ เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าระยะ 24 เนี่ยมันเป็นระยะที่ใกล้เคียงกับกล้องมือถือของเรา กล้องมือถือที่เราใช้ถ่ายกันทั่วไปนะครับทำให้คนเนี่ยคุ้นชินกับมุมภาพนั้นๆนะ อย่างเช่นแบบผมไปถ่ายพี่ผมเนี่ย พี่ผมก็รู้สึกว่าชอบเลนส์นี้นะครับ เพราะว่ามันเหมือนมันถ่ายด้วยมือถือ แต่มีการเบลอหลังที่สวยกว่า ภาพคมกว่า แต่งสีสันได้ดีกว่าอะไรเงี้ย ก็ทำให้ระยะ 24 เนี่ย คนส่วนใหญ่มักจะชอบใช้นะครับ แล้วมันก็จะมีอยู่ในกล้องที่แบบระยะทั่วไปนะ 24 105 24 70 อะไรประมาณนี้มันจะอยู่ในระยะที่แบบทั่วไปทั่วไปทำให้คนสามารถแบบใช้ได้บ่อยนะครับ ทีนี้พอมันมาเป็นเลนส์ fix ที่ f 1.4 แล้วเนี่ย ข้อดีของมันมีอะไรบ้างนะครับ ก็คือเราได้ภาพแบบกว้างแต่ละลายหลังได้สวยมากด้วย f 1.4 ครับผม มันเป็นข้อดีของเจ้าตัวเลนส์ตัวนี้เลย เป็นข้อเก่งของมันเลยก็คือได้ f 1.4 เนี่ยแหละ การละลายของหลังของมันนี่นะ คือแบบยอดมาก เดี๋ยวผมเอารูปขึ้นให้ดูนะครับ ด้วยความที่มันเป็นเลนส์มุมกว้างนะครับทำให้เวลาเราไปถ่ายสาวถ่ายผู้หญิงนะครับ ก็จะมีความแบบขายืดขายาวนะ อาจจะมีการโดนบีบบ้างแล้วก็ตัวผอมลงอะไรอย่างนี้นะครับทำให้มุมภาพมันมีความแบบผอมเพรียวขายาวผู้หญิงก็จะชอบมุมภาพแบบนี้นะครับ เลนส์ตัวนี้เป็นเลนส์ถ่ายสาวที่แท้ true เลยแหละ ผมก็มีการ test ค่า f แต่ละค่า f ด้วยนะครับว่ามันจะให้การเบลอหลังที่ประมาณไหนนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันครับผม
เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนค่า F ไปเรื่อยๆดูนะว่าอันนี้ เปลี่ยนเป็น F 1.4 ก่อน อันนี้ก็ 1.4 นะครับ 1.4 ได้ประมาณนี้ เวลาถ่ายกลางคืนนะ จะลองไปที่ 1.8 อันนี้ 1.8 ครับผม 1.8 ถัดไปเป็น F2 แล้วกัน อันนี้ F2 F 2.8 นี่ 2.8 จะได้ประมาณนี้ เป็น bokeh ดวงเล็กๆ แล้วก็เดี๋ยวจะลอง F4 นี่ F4 เนี่ย ISO เนี่ย 40,000 แล้ว <laughs> ISO 40,000 แล้ว แต่ว่า bokeh ก็คือ creamy อยู่นะ นี่เลย F 5.6 ครับ นี่ F 5.6 ISO ในดันคือเกินละ เป็น 80,000 แล้วนะ ตอนนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ จะลองดันไปที่ F8 F8 ในเวลากลางคืน โอ้โห ISO เนี่ยคือแบบตันแล้ว เดี๋ยวจะลองดันไป F11 ครับ อันนี้ผมตั้ง ISO Auto ไง แล้วมันตันที่ 124,000 102,400 มันก็เลยจะได้ประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันสามารถดันได้อีกนะ เดี๋ยวจะลองดันอีกดู อ๋อไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว อันนี้คือสุดแล้ว สุดแล้ว F11 นะครับ จะลองไปที่ F16 เลย F สูงสุด นี่ F สูงสุดได้ประมาณนี้ มันก็จะได้ประมาณนี้ครับ แต่ถ้าให้ผมชอบนะ คือเลนส์นี้มันเก่งตรงอะไรรู้ไหมมันเก่งตรง f 1.4 ครับ เนี่ยพอเป็น f 1.4 ในที่แสงน้อยนะ ISO เนี่ยมันดันแค่ประมาณ 3,000 4,000 แต่ดูดิ ดู bokeh ที่ได้ดิ ที่มันสวยมันละมุนมากเลยอ่ะ เนี่ยถึงได้ชอบเลนส์ GM ไง มันดีมากเลยนะสำหรับเลนส์ 24 1.4 GM นะครับ ถ้าใครรู้สึกว่าอยากได้เลนส์ที่มันถ่ายสวยนะ แล้วก็มือยาวๆหน่อยมันก็สามารถจูนตัวเองกับวิวได้ แล้วมันสวยมาก เจ๋งมาก
ส่วนเรื่องแสง flare นะครับ อันนี้ผมก็จะไปทำการ test มาให้ทุกคนดูนะครับ ส่วน CA หรือว่าความคาดสีเนี่ย อันเนี้ยผมไม่ค่อยเจอที่มันแบบว่าจังๆนะ อาจจะต้องซูมจับผิดนะครับ แต่ถ้าเราไม่ซูมจับผิดเนี่ยเรียกได้ว่าแบบน้อยมาก หรือว่ามีให้เห็นเนี่ยมันคือแทบไม่มีเลยอ่ะเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะครับ ที่ f 1.4 มันจะมีความคาดสีที่เป็นสีเขียวสีม่วงอยู่นิดนึง แต่พอปรับไปที่ f 2.8 f 4 มันก็จะค่อยๆหายไปนะ ส่วนเรื่อง distortion นะครับ ด้วยความที่ผมถ่าย JPEG มาเนี่ย ผมก็เลยไม่รู้ว่าdistortion มันมีเยอะหรือเปล่า แต่ว่าจากที่ผมดูเลยนะ คือมันไม่มีนะครับ มันน้อยมาก มันไม่ค่อยมีความคลาดเคลื่อนของแบบเส้นอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นนะครับ ใครที่ถ่าย JPEG เนี่ยหายห่วงเลย ส่วนใครที่ถ่าย RAW ยังไงก็ต้องเข้าโปรแกรมอยู่แล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็สามารถกดในโปรแกรม Lightroom อะไรอย่างนั้นเพื่อแก้ distortion ได้นะครับ ก็ตัวนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไร ในส่วนของขอบมืดนะครับ ก็จะมีอาการขอบมืดที่ f 1.4 เนี่ยเป็นปกตินะครับ แต่เวลาเราหรี่มาที่ f 2.8 หรือว่า f4 เนี่ยอาการขอบมืดก็จะเริ่มหายไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลนะครับว่าขอบมืดเนี่ยมันจะมีเยอะไหมนะครับ เวลาเราไปถ่ายรูปภาพหรือว่าไปถ่ายวิดีโอเนี่ยสามารถเปิด f 1.4 ได้เลยนะครับ ขอบมืดเนี่ยไม่ได้มีเยอะมากนะ และเราก็สามารถนำไปเข้าโปรแกรม Lightroom หรือว่าโปรแกรมแต่งสีทำให้ขอบมืดหายไปได้ครับ สรุปในส่วนของภาพนิ่งนะครับ มันเป็นเลนส์ติดกล้องที่ผมว่า ควรจะมีอยู่ในกระเป๋าเลยมันเป็นระยะที่น่าเบื่อนะ 24เนี่ยคือมันเป็นกึ่งกลางระหว่างความวายกับความ normal นะครับ20เนี่ยมันก็จะวายหน่อยใช่ไหม35เนี่ยมันก็จะแคบหน่อยนะครับ24เนี่ยมันก็จะเป็นกึ่งกลางระหว่างนั้นนะครับ ก็คือมีความวายแต่ก็ยังมีความแบบวาย normal อยู่ เพราะฉะนั้นเป็นเลนส์ติดกล้องที่ผมว่าควรจะมีติดกล้องไว้เลยครับ เพราะอะไร เพราะว่าโอ้โหถ่ายสาวก็ดีนะครับ ถ่ายวิวก็สวยนะ ให้ความคมที่แบบคมแบบคมเลย เหมาะกับการนำไปใช้ในถ่ายในคาเฟ่รูปในคาเฟ่เนี่ยคือเราจะสวยมากเลยนะครับ รูปถ่ายคาเฟ่ถ่าย street นะครับ ถ่ายคนติดวิว เวลาไปเที่ยวภูเขา ถ่ายคนเห็นวิวกว้างๆ โอ้โห ผมบอกเลยว่าฟินมากนะครับ ไหนจะมีเรื่องของการถ่ายแบบ landscape อะไรเงี้ย ก็คือแบบหายห่วงเลยตัวเนี้ย คือมันเป็นเลนส์อเนกประสงค์ที่ใช้งานได้ดีแบบได้ดีจริงๆเลยแหละ ในส่วนของภาพนิ่งผมก็ประมาณนี้นะครับ ผมไม่ใช่คนที่เป็นช่างภาพมืออาชีพนะ เป็นคนที่ใช้งานกล้อง Sony ในระดับหนึ่งก็เลยพอรู้แค่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดในส่วนของทางด้านของวิดีโอบ้างนะครับ วิดีโอเนี่ยโอ้โหช่วงนี้ผมเล่นเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นผมมีอะไรพูดกับมันเยอะมากเลยครับผม ในส่วนของคนที่จะเอาเลนส์ระยะ 24 ไปทำ vlog เนี่ย ถามว่าทำได้ไหม ผมบอกว่ามันทำได้นะครับ มันทำได้ แต่ภาพที่ได้มันแคบไปหน่อยครับสำหรับผมนะ มันแคบไปอ่ะรู้สึกแบบตังหงิดใจมาก ยิ่งเวลาเราเปิดกันสั่นแบบ active นะ คือภาพมันจะ crop ลงมาแบบ แล้วมันจะเฟรมหน้าเรามันจะใกล้เฟรมมากนะครับทำให้เราแบบถ่าย vlog แล้วมันไม่เห็นวิว เวลาถ่ายหน้าตัวเองไม่เห็นวิวเลย หรือว่าเวลาเราถ่ายแบบถ่าย สมมุติเราถ่ายสวนสัตว์อย่างเงี้ย มันก็รู้สึกว่ามันแคบไปทำให้ แอบอึดอัดนิดนึงแอบอึดอัดนิดนึงแต่ว่ามันพอถ่ายได้ไหมมันพอถ่ายได้ครับมันพอถ่ายได้แต่แค่มันไม่ได้ดีที่สุดนะครับแล้วคำถามคือไปเอา20เลยดีไหมนี่นะครับที่ทำให้ผมแบบชั่งใจอยู่ก็คือถ้าเราไปเอาระยะ20เนี่ยรูปภาพที่ได้เนี่ยมันก็จะไม่เหมือนระยะ24ใช่ไหม20มันก็จะมีความยืดขึ้นไปอีกทำให้อาจจะถ่ายคนเริ่มแบบไม่สวยแล้วหรือว่าอาจจะถ่ายยากหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับผมก็เลยชั่งใจว่า20กับ24เอาอะไรดีนะครับผมก็เลยอยากจะมาแนะนำทุกคนนะครับว่าปกติเป็นคนถ่ายวิดีโอไหมแบบเวลาไปเที่ยวชอบถ่ายวิดีโออย่างเดียวเลยแบบรูปนี่น้อยมากที่จะถ่ายชอบถ่ายวิดีโอเก็บบรรยากาศกับแฟนอะไรอย่างนี้นะครับแฟนไม่ค่อยชอบขอให้ถ่ายรูปอะไรเงี้ยเอา20ครับ เอา 20 1.8 นะครับ เพราะว่าภาพกว้างมันเก็บรายละเอียดได้ดีกว่าอยู่แล้วนะครับ ในการทำ vlog นะ ส่วน 24 เนี่ยเหมาะกับคนที่ต้องการความไฮบริดนะครับ ถ่ายรูปภาพนิ่งเยอะ แล้วก็ถ่ายวิดีโอด้วยนะครับ ระยะ 24 ถ่ายรูปมันสวยกว่าอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นนะครับ ก็ถ้าใครอยากได้ความไฮบริดนะครับ ชั่งใจไม่ได้ว่าแบบฉันจะทำอะไรดีนะครับ ว่าแบบเอ้ยจะถ่ายวิดีโอดีไหมหรือว่าจะถ่ายภาพนิ่งแบบสุดๆไปเลยอะไรเงี้ย แบบเอ้ยชั่งใจตังหงิดตังหงิดอยู่นะครับ เอา 24 ครับ จะได้ไม่ต้องมาเสียใจว่าเอ้ยโหเอา 20 ไปแล้วถ่ายรูปไม่ได้เลยอะไรอย่างนี้นะ ก็เอา 24 ดีกว่า ส่วนเรื่องของความเร็ว auto focus เนี่ย ด้วยความที่มันเป็นเลนส์ GM มันก็คือมันโฟกัสแบบฟึบ มันไวอยู่แล้วอะยิ่งกล้องเรามีประสิทธิภาพนะครับ มันก็จะไวขึ้นอีก มันไวตามแบบเทคโนโลยีของมันนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่อง auto focus เลยครับ แต่ว่าก็อยู่ที่ body ของคุณด้วยนะ ถ้าเกิดเป็นแบบ body ที่รุ่นเก่าแล้วก็อาจจะทำให้โฟกัสมันอาจจะช้าหน่อยนะ มันก็อยู่ที่ตัว body ด้วยนะครับ ว่ามันจะทำออกมาได้ดีหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเกิด body เป็นรุ่นใหม่ๆนะครับ A7 Mark 3 Mark 4 นะครับ A7C อะไรเงี้ย สบายครับ ใช้งานได้หายห่วงเลย เลนส์ 24 GM เนี่ยมันก็จะมีอาการ breathing นะครับ breathing เนี่ยเยอะนะฮะ นี่ฟึบสังเกตจากมุมภาพนะครับ ว่ามันจะมีการแบบซูมเข้าซูมออกเห็นไหม มันจะมีอาการซูมเข้าซูมออก อารมณ์แบบเป็นเลนส์ซูมขนาดย่อมๆเลย ทีนี้นะครับ เจ้าตัวกล้องที่มันใหม่ขึ้นมาเนี่ย อย่างเช่น A7 Mark IV เนี่ยครับ มันก็จะมี Breathing Compensation นะครับ ซึ่งมันก็รองรับในโหมดนี้นะ ก็คือการที่มันจะทำให้ไอ้ breathing เนี่ยหายไปนะครับ แต่ว่าภาพมันจะโดน crop เข้ามา เดี๋ยวผมแสดงให้ดูดีกว่า นี่ครับ ตอนนี้เปิดโหมด breathing แล้ว สังเกตว่าภาพมันโดน crop เข้ามาใช่ไหม แต่ว่า มันจะไม่มีอาการซูมที่ขอบภาพนะครับ เพราะฉะนั้นเลนส์ระยะ 24 GM เนี่ย support breathing compensation ด้วยนะครับผม ส่วนเรื่องสเปคเลนส์แบบละเอียดละเอียดเนี่ย เดี๋ยวผมทิ้ง ลิงก์ Sony ไว้ให้อ่านที่ด้านล่างนะครับ พอดีว่าผมไม่แม่นเรื่องเลนส์จริงๆ กลัวจะมาให้ข้อมูลผิดพลาดนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ทุกคนไปอ่านนะครับ แล้วก็ เรามาพูดกันต่อถึงเรื่องการถ่ายวิดีโอดีกว่านะครับ พูดถึงเรื่อง Vlog จบแล้วนะครับ ทีนี้การถ่ายวิดีโอ portrait ล่ะเป็นไงบ้างนะครับ ผมก็เคยเอาเลนส์ 24 GM ตัวนี้นะครับ ไปรับงานถ่าย portrait งานปริญญามานะครับ ก็ผลปรากฏว่ามันใช้งานได้ดีเลยนะครับ คือระยะ 24 มันก็จะให้ความกว้างนะครับ แต่มันก็จะมีข้อเสียอยู่ตรงที่เราต้องขยับเข้าไปใกล้ๆ มากยิ่งขึ้นใช่ไหมเพราะว่าถ้าเราขยับไปไกลเกินไปเนี่ย มันก็จะกว้างเกินไปทำให้เราแบบไม่ได้เจาะจง มันไม่ใช่วิดีโอ portrait แล้วมันเป็นวิดีโอแบบดูวิวดูอะไรพวกนั้นแล้วนะครับ แต่มันจะมีข้อดีสำหรับคนที่มีกล้องที่ฝัง gyro data ในไฟล์นะครับ มันสามารถนำมาทำกันสั่นใน Catalyst Bounce ได้นะครับ ยิ่งเราถ่ายกว้างมาเท่าไหร่เนี่ย เราก็สามารถ crop มันได้ไง แล้วทีนี้พอเรา crop มันไปใช่ไหม ภาพมันก็จะนิ่งขึ้นมากๆเลยครับ เพราะฉะนั้นเลนส์ 24 เนี่ย มันก็เหมาะกับการที่เราจะถ่ายเพื่อไปทำ Catalyst Bounce ภาพมันนิ่งยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าเป็นเลนส์ระยะ 35 เนี่ย เราก็จะต้องถอยไกลมากๆใช่ไหมแต่เลนส์ระยะ 24 เนี่ย มันสามารถแบบว่า เผื่อระยะให้โปรแกรมมัน crop แล้วทำกันสั่น มันจะทำให้ ภาพที่ได้เนี่ย นิ่งแล้วก็มีความสวยเป็นวิดีโอ portrait ที่สวยนะครับ ยิ่งเปิด f 1.4 ด้วยนะ ใส่ ND filter ถ่ายตอนกลางวันนะ โอ้โห ผมบอกเลยว่าเป็นเลนส์ที่แบบว่า โอ้ สวรรค์สุดยอด perfect ดีมากเลยครับผมสำหรับการถ่ายวิดีโอ portrait ครับผม
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาทดสอบเลนส์ 24 GM นะครับที่ทะเลเนาะตอนนี้ผมติดเจ้าตัวของ ND filter เข้าไปปรับ speed shutter ที่โหมด S เนาะมันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือผมถือแบบสุดแขนเลย 24 เนี่ยระยะ 24 มันก็จะได้ประมาณแบบถ้ากล้าถือสุดแขนเนาะมันก็จะได้กว้างอยู่นะไหนโบกไม้โบกมือหน่อยสิไม่โบกไม้โบกมือกันหน่อยเหรออันนี้เปิดกันสั่นแบบโหมด standard นะมันก็จะได้อารมณ์ประมาณนี้แต่ทีนี้ถ้าเกิดเปิดโหมด Active ล่ะมันก็จะโดน crop ขึ้นไปอีกหน่อยอ่ะโอ้ ถ้าถอด ND filter ออกมันทำไมลุงรอเท่เหรอ อันนี้เปิดโหมดกันสั่นแบบ Active นะครับ ภาพมันก็จะ crop ลงมาระยะหนึ่งเนาะ แต่มันก็จะได้ประมาณนี้ถือว่าถามว่ามัน vlog ได้มันก็ vlog ได้นะ ถ้าเกิดทุกคนกล้าที่จะถือแบบถือใช้มัน vlog หน่อยอะ ไหนรองเท้าลอย ถ้าทุกคนกล้าถือ vlog เนาะแบบยื่นสุดแขนแล้วก็เป็นคนแขนยาวๆหน่อยเนี่ยมันก็จะได้ feel ประมาณเนี้ยแต่ถ้าเกิดถือแบบพับแขนมันก็จะประมาณนี้นะครับหน้าเรามันก็จะเต็มเฟรมไปหน่อยแต่ว่าอันนี้มันเปิดโหมดกันสั่นแบบ Active แต่ถ้าถือยาวๆมันก็จะได้ประมาณนี้ถ้าสำหรับคอ vlog เนอะก็ควรที่จะไปเจ้าตัวของ 20 หรือว่า 14 มากกว่านะ 24 มันต้องถือสุดแขนหน่อยมันถึงจะได้ระยะภาพที่โอเคนะครับแต่เจ้าตัวเลนส์ตัวนี้มันก็ถือว่าเป็นเลนส์ที่ผมเรียกได้ว่าอเนกประสงค์นะถ่ายวิดีโอดีแล้วก็ถ่ายรูปก็ดีเดี๋ยวเราไปดูรูปที่ผมถ่ายดีกว่าเดี๋ยวผมจะลองถ่ายจากที่ทะเลนี่แหละว่า f 1.4 เนี่ยมันจะได้ประมาณไหนเนาะไปเดี๋ยวเราไปดูรูปภาพที่เราถ่ายได้กันดีกว่านะครับ
ถ้าเกิดเป็นระยะ 20 เนี่ยมันก็จะมีความกว้างนะครับ มันก็อาจจะเหมาะกับการถ่ายแบบ 2 คนถ่ายคนเดียวก็อาจจะมีข้อดีตรงที่มันสามารถเข้าใกล้ได้ แต่ถ้าเข้าใกล้มากเกินไปก็จะมีอาการแบบหน้าบวมไปอย่างเงี้ย <laughs> เพราะฉะนั้นก็ระวังตรงนี้ด้วยนะครับ แต่ 24 เนี่ยมันเป็นระยะที่หน้าไม่ค่อยบวมนะ ถ้าไม่ได้เข้าใกล้อย่างเงี้ย เห็นไหมถ้าเข้าใกล้อย่างเงี้ยอาจจะมีบวมๆนิดนึงนะ แต่ว่าถ้าออกมาอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยบวมนะครับ แล้วก็โฟกัสไวแสงสีเนี่ยโอเคมากเลย สีของคุณภาพของ GM เนี่ยคือผมมันเป็นเลนส์ GM ตัวแรกของผมเลยนะ ผมลองมาเล่นมันเนี่ยก็รู้สึกว่าโหคุณภาพ GM มันสุดจริงว่ะมันสุดจริงว่ะจากที่เคยใช้มานะครับ ทั้งซัมยังซิก Sigma นี่น่าจะยังนะ แต่ว่าเป็น 55 อ่ะ 55 1.8 เคยลองใช้แล้วนะครับ Tamron เคยใช้แล้วซัมยังก็เคยใช้ 85 1.4 นะครับ ผมรู้สึกว่า GM เป็นเลนส์ที่ให้สีคุณภาพสีที่สวยที่สุดแล้วล่ะ ไม่ได้อวยนะ ไม่ได้อวยจริงๆ คือจากการใช้งานมาจริงๆนะ GM เนี่ยให้คุณภาพสีที่ดีนะครับ แล้วก็ bokeh เนี่ยความ creamy นะครับ creamy bokeh ก็คือในตัว bokeh เนี่ยครับมันจะมีความใสเลยใสสะอาดเลยไม่มีแบบฝุ่นฝุ่นฟึบฟึบฟึบเขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้อ่ะแต่มันจะไม่มีอะไรเลยมันจะมีความแบบ creamy creamy เลยนะครับ bokeh ที่ได้มันก็จะสวยมากๆเลยนะครับโอเคก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับ ข้อดีเนี่ยก็มากมายครับที่ผมพูดไปตลอดทั้งคลิปเลยนะครับ ส่วนข้อเสียเนี่ยก็คือ ภาพมันยังแคบไปหน่อยสำหรับการถ่าย vlog ครับผม แค่นั้น <laughs> แค่นั้นจริงๆ แค่นั้นเลย ผมไม่ติด อุ้ยผมไม่มีการติดข้อเสียอะไรเลย นอกจากแค่ภาพมันแคบไป นอกนั้นผมรู้สึกว่ามันดีมาก ดีจนเป็นเลนส์ที่ผมไม่อยากขายเลย ถ้าเกิดมีโอกาสผมก็จะไม่ขาย ผมก็จะเก็บมันไว้ใช้ในหลาย ๆ โอกาสนะครับ ใช้ถ่ายวิดีโอแบบถ่ายตัวเองอย่างนี้นะครับนำไปถ่ายรูปคาเฟ่ ถ่ายท่องเที่ยวกับแฟนกับครอบครัวนะครับ มันเป็นเลนส์ที่ผมบอกเลยว่าสุดยอดควรมีติดกระเป๋า ข้อเสียก็มีแค่นั้นแหละครับ ก็คือภาพมันแคบไปสำหรับการถ่าย vlog แค่นั้นเลยนะ ไม่มีแล้วจริงๆอ่ะนี่นึกไม่ออกเลยนะ นี่พยายามนึกแหละ พยายามจับผิดแล้วด้วยนะ มันนึกไม่ออกจริงๆ ไอ้พวกแบบว่าความคลาดสีอะไรอย่างเงี้ยนะผมไม่ค่อยแบบ มันไม่ค่อยเป็นปัญหากับผมเท่าไหร่นะ เพราะว่าผมถ่ายแบบ JPEG แล้วก็ไม่ได้ซูมจับผิดไม่ได้โฟกัสอะไรตรงนั้นด้วยอยู่แล้วอะผมต้องการแค่ความคมเป็นยังไงเบลอหลังสวยไหมนะครับ ระยะนี้ใช้ทำอะไรได้บ้างอะไรประมาณนี้นะครับ หลักๆที่ผมดูก็คือประมาณนี้โฟกัสความเร็วโฟกัสเป็นยังไงนะครับ มีอาการวืดวาดวืดวาดมีเสียงไหมไม่มีเสียงเลยนะครับ การโฟกัสเนี่ยคลิปนี้ก็คงจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้นึกอะไรไม่ออกแล้ว ถ้าเกิดนึกออกนะครับ ผมจะพิมพ์ทิ้งไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ ว่าผมนึกอะไรออกมาบ้างนะครับ ยังไงผมฝากทุกคนนะครับ กดไลค์กด Subscribe ช่อง Drunk Story หน่อยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้คลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์นะครับ ยังไงผมฝากช่อง Drunk Story ไว้อีกหนึ่งช่องด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผมฟู เนี่ยมันก็จะไม่มีอาการแบบยืดยาดยืดยาดเนาะ ข้อเสียคือไอ้ breathing มันเยอะ แต่ผมเป็นคนที่ไม่ได้ซีเรียสกับ breathing แล้วก็มีไอ้โหมด breathing compensation อะไรที่ทำให้มันไม่เกิด breathing ด้วยก็เลยไม่ได้นับเป็นข้อเสียนะครับ แต่สำหรับคนอื่นอาจจะมีนับเป็นข้อเสียก็ได้นะ เพราะฉะนั้นก็พิจารณาเรื่อง breathing ด้วยนะครับผม โอเค ไม่มีอะไร <laughs> ไม่มีอะไรแล้วจริงๆละบ๊ายบาย